สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ยี่สิบหกกันยาหกเจ็ดจ้า ฝนตกคักพี่น้องตกคักตกแน่ตกเบิดมือเบิดคำ ตกคักตกแน่ทางนั้นเป็นจังใดแน่เนาะ เอฟ ซี แฟนช่องอยู่ทางใด น้ำท่วมบ่จ้า สู้ๆเด้อได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมเนาะค่ะสู้ๆค่ะสู้ไปด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เดี๋ยวกะผ่านไปจ้ะได้ยินว่าพายุเข้านั่นล่ะเดี๋ยวกะออกแล้วล่ะคิดว่าเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้สาวนามีตัวเลขพุ่นล่ะค่ะทางสาวอุบลเนาะค่ะ กะเอาสู้ๆเด้อค่ะทางสาวอุบลน้ำท่วมได้ยินข่าวว่า จ้ะ ทางอุบลทางหนองคายเนาะค่ะทางใกล้น้ำแม่น้ำโขงแล้วค่ะน้ำท่วม กะสู้ๆค่ะดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะทุกอย่างแล้ววิกฤตทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดีจ้า คลิปนี้เนาะค่ะเป็นตัวเลขจากสาวอุบลเพราะว่างวดวังหันพี่น้องเอ้ยแตกบนแตกล่างจ้ะ ทั้งหกสองทั้งสามเจ็ดเจ็ดสามหกสองสองหกแต่ว่าเพิ่นให้มาสองหกกับสามเอ่อกับเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะกะออกตัวกลับ ก็ถือว่าแตกบนแตกล่างค่ะจับตาดูให้ดีๆเลขทั้งสาวอุบลพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เลขเพิ่นเดินดีจ้ะ บ่ว่าสิเป็นเลขแลนเลขจับคู่เดินดีตลอด กะย้ำคือเก่าล่ะค่ะนำมาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสาบนากะบ่รู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะแนวทางค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ สาวอุบลเพิ่นกะเพิ่งส่งมาให้สาบนานางว่าแวะๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ สาบนาได้ทักเพิ่นไปอยู่ว่าสะดวกให้สัมภาษณ์บ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะค่ะ เพิ่นได้แต่ตัวเลขมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแต่ก็บ่เป็นหยังจ้า ว่าแต่ได้ตัวเลขมาเว้าสู่ฟังสาวนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนคือเก่า แต่ก็ขอฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะให้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อก่อนสินำไปลงทุนค่ะต้องฟังให้เข้าใจแล้วก็ฟังให้จบพร้อมเนาะค่ะเพราะว่าสาวนาก็แจ้งเว้ารายละเอียดให้ฟังในคลิป แต่ถ้าฟังบ่จบเลื่อนเบิ่งแต่ตัวเลขก็จะบ่เข้าใจ เนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็ถ้ามักฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะก็จะทักทายสาวอุบลไปเรื่อยๆถ้าเพิ่นพร้อมจะให้สัมภาษณ์ลงคลิปสาวนากะสิสัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่พร้อมก็บ่เป็นหยังจ้ะนำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนคือเก่าเอาค่ะไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวเลขอันใดชุดใดมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังมักจัดขัดผ่านเอาค่ะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า ก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่ให้เบิ่งสถิติงวดเก่าก่อนจ้ะนี่ งวดวันที่สิบหกสิผ่านมาบางหันค่ะผลออกคือหกหกสองกับสามเจ็ดเนาะเพื่อนให้นี่ค่ะ หกสองสองหกออกตัวกลับและก็สามเจ็ดนี่คือออกตัวตรงเลยพี่น้องค่ะอันนี้เป็นงวดเก่าของสาวอุบลเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงวดใหม่ค่ะค่ะแม่นผู้ใดพลาดเนาะ ขอบอกเลยว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าคู่งวดจ้ะจับคู่ก็จะพลาดแน่แต่ว่าคันจับเข้านี่สิแตกบนแตกล่างแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะ ที่ทางสาวอุบลเพิ่นได้ส่งมาให้สาวบานาเว้าสู่ฟัง กะคือว่าล่ะค่ะเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะแต่บ่เป็นหยังจ้ะนี่เลยค่ะ นี่ เพิ่นส่งมาให้สาวบานา ในงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะเนาะเอาชัดบ่เนาะเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะ หกเจ็ดวิ่งแปดกับเก้าเด้อพี่น้องจ้ะ จับคู่ให้แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่งจ้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะวสันโอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า แต่กะนั่นล่ะค่ะกะขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะก็ขอให้สาวอุบลสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสำหรับการแบ่งปันตัวเลขเนาะเอาเดี๋ยวสาวบานาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ตามนี้เลยเด้อพี่น้องค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดจากสาวอุบลเนาะค่ะ วิ่งบนล่างนี่เพิ่นให้แปดกับเก้าเด้อพี่น้องอืมแปดกับเก้าตรงกับอาจารย์เนี่ยเด้อพี่น้องแปดกับเก้านี่ จับคู่ให้แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์จ้าสำหรับหลักแปด สำหรับหลักเก้า เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสองและเก้าหนึ่งเด้อค่ะ เหมือนเดิมแปดคู่จ้า แนวทางตัวเลขนะคะรวยๆปังๆจ้าเอาประกบ งวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะจะได้ตัดสินใจง่ายๆแล้วค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามนี้เลยค่ะสถิติงวดเก่าก็จะอยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะ แตกสนั่นพี่น้องทั้งบนทั้งล่างทั้งหกสอง สองหก สามเจ็ดพร้อมค่ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะ คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเห็นแค่แนวทางเด้อค่ะ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆแคปหน้าจอจ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องจ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำเหมือนเดิมแนวทางจ้า ถ้าผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code นี่แหละค่ะอยู่ในคลิปนี่แหละท้ายคลิปที่สาวบ้านนาขึ้นให้นี่ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนบ่ว่าจะเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ เลขเอ่อมีที่มาเลขบอกบุญหรือว่า อ่าสูตรหวยคำนวณแม่นๆแม่นๆอยากแบ่งปันทางสาวบ้านนา ก็สามารถเนาะค่ะทักทายเนาะค่ะพูดคุยสาวบ้านนาได้เลยเด้อจ้า เป็นไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องสาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มถ้าอยากเข้าไลน์กลุ่มทั้งเพื่อนบ้าน ทักทายมาได้ส่วนตัวแล้วสาวบ้านนาจะดึงเข้าเนาะค่ะเพราะว่าสาวบ้านนาบ่สามารถลงเพื่อนบ้าน ไว้ในอ่า YouTube ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า หลายแนวหลายอย่างจะเอาแต่รัฐบาลไทยก็พอค่ะเดี๋ยว อ่าพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สิสับสนเนาะค่ะ กะตามนั้น ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ต้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้อง เนาะค่ะ ย้ำคือเก่านั่นล่ะ แนวทางจ้า สำหรับ ตัวเลขของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ สาวบ้านนากะได้บอกไปแล้วเด้อค่ะว่าเพิ่นฝันอยู่ แต่ว่าเหมือนกับอ่ามีเจ้าที่ที่เคยให้เพิ่นให้เลขน่ะที่อยู่กับกับเพิ่นนั่นล่ะ มาเตือนบอกว่า คนที่บ่มีดวงคนที่อ่ากำหลาย ที่รอจอบฟังที่ซื้อ เห็นบ่ที่มันหลุดแต้มขึ้นแต้มแล้วก็อ่าบ่ตรง เลขหกกับหัวมันแน่นั่นก็ถือกับว่าคนที่บ่มีบุญสัมพันธ์เพิ่นเลยว่าถ้าสิปล่อยเพิ่นบ่ห้ามดอกให้ปล่อยมือเลขออกเด้อ เพิ่นก็เลยสิลองเบิ่งว่างวดนี้น่ะเพิ่นสิปล่อยมือเลขออก คือวันเช้าวันหวยออกว่าเลขเพิ่นสิหลุดอีกบ่เนาะค่ะก็สิปล่อยให้อยู่ก็รอฟังมือเลขออกเช้าวันเลขออกเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเอาตัวเลขเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเด้อเพิ่นก็ทันได้บอกสาวบ้านนากันค่ะว่าเลขฝันมาจังใดเลขตัวใดแต่ว่าก็รอมือเลขออกเดี๋ยวสาวบ้านนาสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เอากะตามนั้นสำหรับคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์แจวข้างเราเด้อจ้า เพราะว่า เอฟ ซี ขอมาหลายเนาะค่ะเอ้าบ่เป็นหยังค่ะรอฟังมือเลขออกเนาะเอาคลิปนี้เป็นเลขสาวอุบลเนาะค่ะแม่นๆพี่น้องจ้าคลิปนี้ ผู้ใดได้เห็นได้ฟังก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู้กูสู้คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งตุลาเฮงๆรวยๆปังๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า